นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
นมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรก็ไม่โชค
พระอาจารย์
ป้ากุล
นำโชค
นำโชค เมียเด้ นอนเด้
แล้วแล้ว
มาจังใด
แล้วการแล้วงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
งาน ว่าครับอาจารย์
แล้วแล้ว
บุญกฐินเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับกะมือว่านนี่ ตั้งแต่เช้า นะครับ ตั้งแต่เช้าตั้งกองกฐินตั้งแต่หกโมงเช้า
นอนแรงกักยามมื้อคืนกัก
ครับ ฮอด ค่ำมับบ่ได้ไปไสเลย ผมก็ได้อยู่นำนี้
แม่นได้นอนบ่บุเมื่อคืนนี่ก็ได้
ได้นอนอยู่จักหน่อยแต่ว่าเว้นยามมื้อเว้นว่าสินอนบ่ได้นอนซั่วสิหลับไปแน่ก็พอดี กดอีกแล้วกินก่อนน่ะ
<laughs> มี
แล่นแล่น
มีแต่ถามแต่ผู้เดียวติ
อัน
อืม
เดี๋ยวก็แล่นหาอาจารย์แล้วก็แล่นหาอาจารย์
นี้
อืม
อยู่เนาะเอามือว่านนี่
อันนี้ยามมื้อคืนมาสองทุ่ม สวดมนต์มาแล้วสองทุ่ม ปิดเสียงโทรศัพท์ อาบน้ำมาก็ หลับนอนเลยบ่สนใจกับโทรศัพท์เลยนะ เมีย
ผู้ใดสิโทรมาก็ตาม
กะสร้าง
ไผสิส่งไลน์ก็เดี๋ยวค่อยเช็คเอา
กะสร้างไผกะสร้าง ถ้าจะเดือดตื่นขึ้นมาท่านก็สิตอบพ้องท่านอยู่นั่นล่ะ นั่นล่ะแล้วหมดแล้วของก็แล้วนี่ละ
ครับ
แล้วว่างั้นมันเบ็ดเสร็จก็ห้าห้าโมงกว่าน่ะ
ห้าโมงเช้า
ร่วม ร่วมเขาว่าเฮ็ดหยังไงก็เรื่องกันนับยอดเงินกฐินยังไงหักกันอะไรกันเรียบเบ็ดเสร็จ
ครับ
แต่มันก็ดีใจเลยมันโอ้มันคือมาตรงกันโพดแต่ซั่นดิ กับที่ปู่มาบอก
อันอันไหนตรงครับ อ๋อ ยอดกฐินน่ะเหรอครับอาจารย์
ปู่มาว่าให้เว้าแล้วเนาะมันก็ก็ตัดรับรับตอนรถเมีย
อ่า
สิเว้าโลด
เอาเว้าเว้าไปโลดเว้าไปโลด
เอามาเลยครับอาจารย์ครับ
บ่อยากเว้าคนมีโชคโดนเมีย
<laughs> คนมีโชคกับเมื่อยแต่เดียวนี่นะ
ปู่มาบอกมื้อ
เออ
วันศีลน่ะที่ว่าว่าหลังบวงสรวงแล้ว เพิ่นบอกว่ามึงสิได้เงินสองร้อยห้าสิบสองบาทเด้อว่าซั่นกฐินมึงน่ะว่าซั่น
อันนี้คือหลังหลังจากทำพิธี
เออ
ขอขมาคารวะภูมิแล้ว
อืม ได้ก่อนกฐินได้ได้ก่อนภูมิมันมือมือเฮาคารวะอันบ่
ครับ
ได้ก่อนมือคารวะ
อ๋อได้ก่อนมือคารวะ
แต่ว่ามีมีคนผู้หนึ่งสิมาถามว่าได้ตัวใดก็บ่ทันได้บอกก็เลยว่าทันได้ได้เพราะว่าสิรอเบิ่งตัวนี้ก่อนจังซี่นะ
ครับ
รอเบิ่งวันที่สิบ สิบเอ็ดนี่
ครับ
นั่นล่ะ
ปู่ก็บอกว่าเงินกฐินน่ะสิได้สองร้อยห้าสิบสองบาท
อืม
อืมบาทนี่
บัดนี้มาเบิ่งยอดกฐินมันตรง
ตรงบ่ตรงนี้ครับอาจารย์ยอดกฐินแสนสองหมื่นสี่พัน
อืม
ห้าร้อยยี่สิบสอง
มันตรงกันบ่บัดนี้ ห้าร้อยยี่สิบสองกับห้าสองห้าสอง
ห้าร้อยยี่สิบสองกับสองห้าสอง
มันตัวเดียวกันบ่ซั่น มันเขียนไม้มันมือกันนะมัน
ครับให้ เอฟ ซี เบิ่งเพิ่นเห็นอยู่ดอก ปู่มาบอก มือก่อนที่จะทำพิธีอ่า ขอออขมาคารวะครูนะครับ ปู่มาบอกว่าสิได้ ยอดสิได้สิได้เงินกฐิน
นี่จะได้เงินกฐินสองร้อยห้าสิบสองบาท
สองร้อยห้าสิบสอง บัดนี้ยอดกฐินรวมเพิ่งสรุปไปเสร็จสิ้นเมื่อกี้นี้
อืม
อันนี้คือยอดทั้งหมด
อืม
ยอดทั้งหมดนะครับแต่ว่ายอด ยอด ก่อนที่สิต่อยอดนี่ได้เท่าใดกะ ก็บ่ฮู้คือกัน เนาะแต่ว่านี่คือยอดรวมทั้งหมดหลังจากเพิ่น คือกฐินเพิ่นแกะอ่าเพิ่นเอาต้นเงินมาแล้วนับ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 เนาะครับอาจารย์เนาะ
อืม อันนี้คือกรรมการนับมาให้แล้วนี่
ครับบัดนี้หลังจากนับเสร็จปุ๊บเพิ่นก็สิแจ้งยอด
อืม
แจ้งยอดกับอ่า ผู้ที่มาร่วมงานแล้วก็สิมีการต่อยอดกัน
อืม
อันนี้คือเป็นขั้นสุดท้ายหลังจากต่อยอดแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง บาทยอดเงินกฐินอาจารย์ไข่ปีนี้แล้วก็ ยอดที่ เอฟ ซี ให้คนมีโชคเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ทึ่งของคนมีโชคนำเฮ็ดร่วมกันเป็นกองของคนมีโชค และ เอฟ ซี
อืมอยากจะประกาศแต่เจ้าของอย่างเดียววนอยู่นี่
นะครับแล้วก็ เกตเจอุ
อืม
นะครับ ยอดนั้นได้ สองหมื่น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่
อืม
อันนี้คือ ที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากเป็นสะพานบุญแล้วก็กับคนมีโชคนำ
อืม อืมถ้าอาจารย์ว่าสนใจช่วงนั้นสนใจช่วงนี้
<laughs>
ช่วงที่ว่ามันตรงกัน
บอ เอฟ ซี เป็น
เข้าใจอยู่อันนั้นเข้าใจแล้วอันนั้นเข้าใจแล้ว
บอกบอกเอฟซี ครับอาจารย์ผมไม่ได้บอกพระอาจารย์นี่ครับผมบอกเอฟ
อืม
ซี ครับผม
อืมโอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวว่าเนี่ยสินอนดีน้อยนี่
คนสิตีกัน คนสิตีกันพระกับโยม
อันละ บ้านมันดีนะมันนั่นตรงกันแล้ว
ครับ
รอรอว่าแต่ที่แรกว่าจะให้ตอนแรกกันว่าจะบอกตอนแรกกันน่ะ
ครับ
มันอดรนทนบ่ไหวมันตรงโพด
อ่า
พระอาจารย์ว่าคนขิ้งลูกยาบยาบนบ่ครับ
โอ้ยยากอยู่ดิบางนึงอั่นบางเว้าอยู่บางเขามาแกล้งกัน
พอเห็น นั่นบ่ผมผมเห็นส่งตื่นเต้นตื่นเต้นว่าไม่อีหยังเนาะ
อืม
อ่า
ว่าสิตื่นเต้นเฮ็ดหยัง
อ่า
นึกว่าแม่นว่าอั่นเห็นได้อ่ามีเงินสิไปใช้หนี้แล้วเพราะว่าสร้างสั่งวัสดุอุปกรณ์มาเฮ็ดกำแพงน่ะ
อ่า สรุป แม่น
อ่าเพิ่นให้มาเฮ็ดก่อนนะครับร้านวัสดุก็ได้ก็ค้างเพิ่นอยู่
แม่น
เก้าหมื่น
อืม
ก็หมื่นกว่านี่แหละ
เก้าหมื่นเท่าใดครับอาจารย์เก้าหมื่น กว่าๆเนาะ ก็พอดี
พอดี
ครับหักค่าใช้จ่ายค่าซื้อของในโรงขอกโรงครัวนิดๆหน่อยๆแล้วก็เหลือไปใช้หนี้ ในส่วนร้านวัสดุก่อสร้าง
อืม
นะครับ ค่าสร้างยังบ่ต้องให้เด้อครับอาจารย์
ค่าสร้างจ่ายมาแล้ว
อ๋อ ค่าช่างจ่ายหมด เอาที่
เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ข้างนั่นบาดนี้คือซุมนี้ซุมนี้สรุปยอดแล้วคือหมดแล้วทั้งสองข้างนี่
ครับ
หมดเงินประมาณหกแสนนี่แหละเกือบหกแสน
ป้าคือเบิดหลายนะครับอาจารย์ สองด้านนะ
โอ้แต่ค่าสร้างก็สามเกือบสามแสนแล้วเนาะ ไล่เบิ่งดีๆเด้อค่าสร้าง ข้างละแสนกว่านะอ๋อค่าสร้าง
อ๋อ
บัดนี้วัสดุว่าถูกสิบ่หั่นนี่
ครับ
นั่นแหล้วแม่นบ่ล่ะ
อืมแม่น
อุ้ยเฉพาะค่าช่างแสนกว่าบาท
เอามันบ่แม่นน้อยซองเนาะขนาดเพิ่นเอาซองละส่ำนี้ซื่อๆเดะนี่น่ะ
ซองละจักเม็ด
ซองละ พันสามร้อย เอาเพิ่นเอาซองละ พันสามร้อย
อันละเฮ็ดจักเม็ด
ซองสองเมตร สองเมตรห้า
สองเม็ดห้าสิบ
พอเขาไปเฮ็ดอยู่เขาก็เอาราคานี่แหละ
อ๋อ
ขนาดราคาส่ำนี้ส่วนสิไปจ้าง ห้าพัน กว่าซุม ห้าพัน บ่มันสิบ่หมดโพดบ่ อันสองข้างนี่หมดน่ะเกือบหกแสน
อืม
โอ้ตอนแรกประมาณการไว้ว่าสามด้านนี่ สิอยู่ประมาณหกแสน
บ่ได้เพราะว่า
แต่ว่าพอเฮ็ดจริงๆแล้ว
อุปกรณ์มันแพง
ครับ
โอ้ยมันแพงขึ้นนำซุมื้อเนาะ
เดี๋ยวด้านเดียวว่าจะมันแล้ว สิ้นปีนี้แหละ
ครับ เอาบาดนี้ก็ สำหรับยอดกฐินอาจารย์ไข่นะครับก็สรุปยอดสู่ฟังแล้วนะครับลองไปเบิ่งเด้อ
อืม เขียนยอดกฐินไปเพิ่นเบิ่งนำแหน่โยมเบิ่งนำ
ครับแล้วก็ จังไดก็ต้องขออนุโมทนาสาธุบุญกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะครับเนาะที่ อ่า ได้มาร่วม บุญร่วม
บุญนำ ร่วมกำแพงสร้างกำแพงนำกันนั่นล่ะ
ทานนำกัน ครับผม เนี่ยผมเขียนของอาจารย์ไว้ไสเนาะครับอาจารย์
โอ้ยสิไปรู้จักนำบ่เนาะ
บ่เห็นนี่บาทนี่
เอ้าคือว่าไปเที่ยวต่างประเทศไปกินหยังก็ไปกินของสลามื้อเนื้อย่างบ่
บุ้ยได้กินเนื้อย่างอยู่ดิครับอาจารย์เมื่อวานนี่อุ้ย
เนาะ
มุ้ยสามมื้ออาทิตย์ทั้งอาทิตย์นะ
สาม แฮตทริกแฮตทริก
อ่า
อาทิตย์ที่ผ่านมาลาวพัฒนาแฮตทริก
อ่า
วันจันทร์บอกพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์
สถิติ
มันสิเป็นบุญบ้านเฮาแล้วดิบุญกฐินน่ะสัปดาห์นี้ให้มันแตกทั้งสามมือเลยเด้อแตกอีหลีบ่มันแตกธรรมดาพร้อมแตกตรงๆพร้อมดิ
แตกอีหลี <laughs> บ่ได้กลับเลย
แม่นบ่ต้องกลับ
อ่า
แต่ว่าเสียดายชุดที่ยกเลิกไปอยู่ดิ มีชุดที่ยกเลิกดิล่าสุดวันศุกร์ชุดที่ยกเลิกไป เอฟซี
อืมจังไปเว้าอยู่หวยลาวของนี่เว้าหวยไทย
อ๋อ
เว้าหลาย
เพิ่นมันเพิ่นมัน
อืมใช้
มันตัว
เข้า
ไปเขียน
ถึกสาม
คักนะ
อันนี้
มือ
เข้าสามมื้อรวดเลย
เอาสามมือเนาะ
เออ
บุ้ยเดี๋ยวเด้อบาดนี้ผม ก็แป๊บหนึ่งครับผมพอดี หา ตัวเลขของพระอาจารย์ที่เขียนไว้รอบที่แล้วบ่เห็นแหม
รอบที่แล้วล่างสองหากับสามหา
อ๋อนี่ครับ นะครับ ยอด ปูมาบอกนะครับเนาะ ปูบอก สองห้าสอง บัดนี้ยอดกฐิน
ผู้บอกว่าจะได้เงินกฐินสองร้อยห้าสิบสองบาท
ครับ
บัดนี้มาเบิ่งมาเบิ่งตัวท้ายบัดมันก็ตรง
อืม
อันตรงกันยอดกฐินเป็นห้าสองสอง
อืม
มันจะซ้ำตัวเดียวกันนู่นเนี่ยมันก็เป็นสลับที่ซื่อเนาะ
แม่นแม่น
เอาบัดนี้ นี่ครับผม อ่า นี่คือทั้งหมดนะครับ ที่เกี่ยวข้อง เลขธูปมือทำพิธีบริเขียนลงให้นะครับ
สอง
สองเจ็ดสองอ่า
สอง สองเก้าสอง
สองเก้าสอง กับ
ที่ธูปพระอาจารย์นะ
กับเก้าเจ็ดสองเนาะ
ธูปของมามากลางป่าเก้าเจ็ดสอง
ครับ
ไปออกล่าเราหลังมากลางป่าเจ็ดเก้านี่ละ
เจ็ดสามศูนย์เจ็ดศูนย์สามนี่คือมีคนมาแห่
อืม
แห่อ้อมโบสถ์ครับ แห่อ้อมโบสถ์สามรอบ แห่ป้ายป้ายตัวเลขนี่แหละนะครับ แล้วก็สองห้ากับสามห้าพระอาจารย์ให้ไว้เป็นล่างนะครับ
ฝันว่าขี่รถตกตกขวมตกเหว
รถ รถตกเหว ดักเงื่องเพอเวอร์ เห็นป้ายทะเบียนนะครับ ดักรถเงื่องเพอเวอร์นะ เห็นป้ายทะเบียน สองห้า กับสามห้า นะครับ แต่ป้ายทะเบียนจริงนี่ก็คือ สามสองห้าหก ครับ นะครับ บัดนี้ก่อนวันพิธีปู่มาบอกว่าสิได้ยอดกฐิน สองร้อยห้าสิบสองบาท
มันแม่นยอดกฐินจะได้มึงจะได้เงินกฐิน
อ๋อสิได้เงินกฐิน
สองร้อยห้าสิบสองบาท
สองร้อยห้าสิบสอง บาท
อืม
นะครับ
ตอนนี้เบ็ดเสร็จยอดกฐินทั้งหมดกฐินเบ็ดเสร็จงานงานเสร็จแล้ว
ครับ
ยอดกฐินรวมคือหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสองบาท
ครับ
บาทนี่ห้าร้อยยี่สิบสองบาทไปตรงกับผู้บอกนี่
ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ
ผู้บอกสองห้าสองมันจะได้เงินสองร้อยเงินกฐินสองร้อยห้าสิบสองบาท
ครับ
จังว่าผู้ใหญ่บ้านผมมาบอกมื้อเช้านี่มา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 บอกยอดจำนวนจังว่าจำนวนตัว
เด้อค่ะเด้อ
<laughs>
แคปไว้เด้อค่ะ อาจารย์ไข่ค่ะ
จักสิจั่งใดคือกันนะครับเนาะ ปู่เพิ่นอาจสิมาบอกยอดกฐินอีหลีก็ได้
เออ อืมจักสิเพิ่นสิวางได้แล้วเนาะ
<laughs>
อืม มันมัน
ครับ
มันตรงกันแล้ว
อืม
เพิ่นมาบอกให้รู้ล่วงหน้าหรือจั่งใดหรือเพิ่นจะมาใบ้ส่งซิกก็บ่จักนะครับ
แม่นค่ะ จ้ะ ค่ะ
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
นะเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลไทยนี่คือ ให้ว่าหายไปโดนอีหลีนะครับ
อืมเครื่องบินบ่ดีรัฐบาลไทย
ครับ
อืม
เครื่องบินไปไปลาวดีแบบเครื่องบิน
ครับ
อืมเครื่องบินไปลาวดิ
อืม
ช่วงนี้
สำพ่ออั่นพระอาจารย์สิเฮ็ดอั่นพาสปอร์ตให้อั่นปู่ปริศนานั่นแหม <laughs> มันบินมันบินข้ามลาวดีโพด
ไปเที่ยวลาว อืม อืม
อืม
อันนี้ก็แค่ฝันแต่ว่าหากมันก็เป็นจริง
ครับ
ใจบ่
อ่า
ฝันแต่เป็นจริงแต่ว่าก็ไปเกี่ยวกับตัวเลขรัฐบาลจักสิแม่นบ่แม่นอันนี้
ครับ
ซั่นน่ะ
อันนี้ความฝันอืมกับความฝันกับตัวจริงมันมาตรงกัน
อืม อืมนั่นล่ะ
เอาจังไดก็ลองเอาไปพิจารณานะครับเนาะชอบกระจัดขัดกระพานนะครับ
เออ
เป็นแนวทาง
อืม นี่คือบอกคือบอกให้ฟัง
ครับ นะครับบัดนี้ก็อาจารย์เดี๋ยว
เห็นบ่คนมีโชคน่ะได้ยินข่าวว่าไปเที่ยวลาวสามตัวแตกพุ่นตัวคนมีโชค
โอ้ยมัน
กาแฟอยู่ไสบุเว้นกาแฟดิสามตัวแตกก็ได้
อืม
เพิ่นยิ้มบัดกันเว้า
<laughs>
<laughs>
บ่ได้กาแฟก็ได้แนวอื่นต่อครับอาจารย์
ได้หยังล่ะคือบ่เห็น
แนวใดเราแหม
อืม
<laughs>
<laughs>
ฉันกาแฟหลายเดี๋ยวนอนบ่หลับที่ครับอาจารย์
อ่า
โอ้ยบางครั้งมันก็อยากสั่นหลายนอนบ่หลับมันปวดหัวก็สิมากินตัว
บ่เป็นหยังดอกย้านพระอาจารย์บ่ได้ฝันนะ
เอา อืมอันลาวมื้ออื่นจั่งเอา
ลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะครับเนาะ
อืมอืม
โอเคครับผมกษัตริย์
อืมเอาไทยไปก่อนล่ะ
ครับ
อ่าอ่า
ไทยก็บ่นี่ดอกไทยมันก็แค่เลขฝัน
ครับ
อันบ่รู้จักว่ามันสิออกบ่ออกแต่ว่าเลขสูตรมันก็ต้องไปตามสูตร
ครับ
นั่นล่ะคือว่าสูตรอันที่ว่ามันปังก็ปังคือว่าล่ะมันเข้าจั่งซี้ล่ะเลขสูตรฝันนี่ห่าลางเทื่อมันก็คือว่าล่ะเนาะความฝันเนาะฝันลมๆแล้งๆก็ว่าบางครั้ง
ครับ ครับ ครับฝันกลางวันก็มีนะครับอาจารย์เนาะ
มันก็แค่ความฝันพิจารณาเอาเอง
เอาวันนี้ก็ผมก็สิรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้แหละครับ
เอา
อ่า
เอาก็พ่อพ่อพ่ออยากว่าแตะโดนแล้วดิ
พระอาจารย์สิได้พักผ่อน
อืม
<laughs> ครับขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ
อ่า
อ้าว
ครับ
ค่
สาธุสาธุ
ผม
ะค่ะ